บัดนี้วันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ สิบเจ็ด ที่ข้าพเจ้านายพงเทพ กนกธรรมวิสิทธิ์ ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สมันตาจักวาเลสุอัตรา คัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสะ คะโมคะทัง สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะระตะเต จันตะลิกเขวิมาเน ทีเปรัฏเถจะคาเม ตะลุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจะยันตุเทวาชะละทะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตาสันติเก ยังมุนิวะระจะนัง สาธะโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภะทันตา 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เอวัมเมสุตังเอกังสมะยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทะสะหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อะยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะสัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทะสะหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยปุเยนะสันนิปตตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนูนะมะยัมปิ เยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวา ภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภลวาปุริโส สัมมิชิตังวาพาหังปะสาเลยะ ปะสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตลาหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายา สมาคตาอาคัม อาคตัมหะอิมังธัมมะสมะยังทักขิตาเยวะอปลาชิตสังคันติอัตโขอปลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตตละภิกขโวสมาหะทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารเทวะเนตานิขะเหตวาอินทริยานิลักขันติ ปันทิตาติ อัตโขอปลาเทวตาภควโตสันติเก อิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปรีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเนชาตเตจะลันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเต ขมิสสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเนสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทะสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเว อเหสุงอตีตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกขิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขูภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมะนุสกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตัทธัสสิตา เยสิตา คิริคัพพะลัง ปะหิตัตตา สะมาหิตา ปุโธ สีหาวะสัล ลีนา โลมะหังสาภิสัมภุโน โอทาตะมะนะสา สุทธาวิปะสันนะมะนาวิลา ภิญโญ ปัจจัสสะเต ยะตวา วะเน กาปิละวัฏฐเว อัตตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุง สุตวาพุทธัสสะสาสะนัง เตสัมปาตุระหุ ญาณัง อมนุสสาสนังทัสสนัง อเปเกตะสะตะมัทธะขุง สหัสสังอัฏฐสัตตลิงสะตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานะมัทธสุง อเปเกนันตะมัทธขุง ทิสาสัมภาพุตาอะหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวิวักขิตวานะจักขุมาตะโต อามันตะยิสัตถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสสามิคิลาหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวะยะขาภุมมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังชะสหัสสาเหมะวตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังอิเจเตโสลสะสหัส สหัสสายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังเวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง กุมพิโลราชคหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนังพิญโยนังสตะสหัสสังยักขานังปะยิลุปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสภาคะสมิติงวะนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตลัตโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชา ยสสิโสพุตตาปิตัสสะภะคะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสสิโสพุตตาปิตัสสะภะคะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสสิโสพุตตาปิตัสสะภะคะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสสิโส อุตตาปิตัสสะภะคะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตลัตโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตลังทิสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตทันละมานา อัฏฐังสุวเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกา สถามายากุเตนทุเวเตนทุวิทูจวิทุโตสหะ จันทโนกามเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปานาโท โอมมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตเสโน จะคันทโพนะโลราชาชโนสโภอาคูปัญจสิโข เจวะติมพลูสุริยวัชสา เอเตตัญเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชชกา กัมพลัสสตลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตลัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโน เอลาวโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคะเลเยนาคะลาเช สหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหาสยาเตวนะมะมัชฌะปัตตาจิตลาสุปันนาอิติเตสนามัง อภิยันตทานาคราชานะมาสี สุปันนโตเขมมะกาสิ พุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะ อุป วะหยันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทธังอสุราสิตาปะตะโล วาสวัสเสเตอิทิมันโตยสสิโน กาลกัญชา มหาพิสมาอสุราธานเวขสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาลาโทนะมุจีสหสตัญจะ ภริพุตานังสัพเพเวโรจนามกา สันนายหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโช วายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสา สหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทะเสเตทัสสะทา กายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทพะลาหกาวสูนังวาสโวเสโทสกโกปาคะปุนินทโททะเสเตทัสทา กายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาลิวะอริ t กาจะโลชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสเนสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมา ขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อัฏฐาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาละคามหาปาละคาอาคูเทวายัสสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวะนัง สุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคณสา สหโอทาตะขยหาปาโมขาอาคูเทวา วิจักขณาสมาสทามัตตาหาละคะชา วิสกายะ จะยัสสิโนทะนะยังอาคาปชุนโนโยทิสา อาภิวัสสติ ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง เคมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยะสสิโน ลัมพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปะนิมมิตาทะเสเตทัสทากายาสัพเพ นานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันนะวะเยนะอาคันฉุงเยจันเย สทิสาสหปวุฒชาติมัคขีลังโอคะจินนะมะนาสวังทักเขโมคะตะลังนาคัง จันทังวะอสิตาติตังสุภัมมาปรมัตโตจะพุตตาอิทิมะโตสหสนังกุมมาโล ติโสจะโสปาคะสมิติงวะนัง สหัสพัมมโลกานังมหาพัมมาภิติทติอุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโย ยัสสสิโสทะเสตถะอิสลาอาคูปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาระเสนา อภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะ คัณหะถะ บันทะถะ ราเคนะ บันทะมัตถุ โว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุญจิตถะ โกจินัง อิติ ตถะ มหาเสโน กัณหะเสนัง อเปสยิปาณินาตะละมาหัจจะ สะลังกัตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโค ธะนะยันโต สวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัตติสังคุโธ อะสยังวะเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนละเตมาละเสนา อภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตลาเคหิ ปกกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตสังคามาพยาตีตา ยสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาเต